แฮโยโย่สวัสดีครับขอมาพบกับ ad aof เช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมมือถือเกมใหม่กันคุณผู้ชมเลยครับนั่นก็คือเกมสามก๊กโมเอะนั่นเองนะฮะโอ้โห แค่ชื่อก็รู้แล้วนะครับว่าจะน่ารักขนาดไหนดูครับ ภาพเข้าเกมมาโอ้โห สดใสขนาดนี้คุณผู้ชมครับก็เป็นเกมแนวสามก๊กนะครับที่เราเนี่ยเคยรู้จักกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่เกมนี้เนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างให้โมเอะหมดเลยคุณผู้ชมนะครับคือแบบเล่นเพลินแล้วก็น่ารักมากคือผมไม่เคยเล่นนะฮะสามก๊กเวอร์ชันไหนที่น่ารักขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับก็เป็นเกมมือถือนะครับแนว อาร์ พี จี ทู ดี คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกันผมก็เล่นมาแล้วประมาณเออเกือบเกือบสัปดาห์คุณผู้ชมนะครับเล่นเพลินมากๆก็ว่าแล้วนะครับเข้าเกมไปรีวิวกันเลยผมอยู่ที่เซิร์ฟหนึ่งนะครับผม let's go นี่มาแล้วม่านควันฉายออกมา นี่คือหน้าล็อบบี้ของตัวละครแล้วคุณผู้ชมครับก็จะมีทีมผมยืนอยู่แบบนี้เลยนะครับดูฮะมีหัวโตเป็นผู้หญิงนะครับมีอุ๋ยซีครับมีซุนฮูหยินนะครับงักจิ้นแล้วก็มาหยุนลู่แล้วก็มีหลายๆตัวละครเนี่ยที่ผมเนี่ยปั้นเอาไว้อะไปที่เมนูขุนพลนะครับนี่ก็จะมีเต็มเลยคือ ยู ไอ เกมนี้เนี่ยดูน่ารักสบายตามากแล้วก็ตัวละครเนี่ยเขาเปลี่ยน art นะครับให้จากที่วิสามก๊กใช่ไหมกล้ามๆเคร่งขรึมเคร่งขรึมหน่อยนะเป็นผู้ใหญ่หนวดเครารุงรังเนี่ยให้กลายเป็นตัวละครที่ดูน่ารักแล้วก็หล่อเหลามากขึ้นคุณผู้ชมนะครับดูอย่างเช่นจูล่งโห
気持ちだけで一体何が守れるんだ。
ไงหล่อวะสุดยอดผมทองอุ้มเด็กมาเลยคุณผู้ชมนะครับซึ่งจะมีเสียงพากย์ญี่ปุ่นด้วยยิ่งฟินกว่าเดิมอีกโอ้โหสุดยอดนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆตัวละครเลยนะครับนี่ยูเตียวหุย
俺の拳で解決できない問題はねえ。
นะครับเนี่ย เป็นแบบดูเด็กแบบเปรี้ยวห้าวคุณผู้ชมนะครับจากที่แบบเป็นคุณลุงกล้ามๆหนวดเขาเฟิร์มใช่ไหมถือทวนเอ่ออสรพิษใช่ไหมเออครับตอนนี้ก็เป็นแบบเด็กเปรี้ยวๆคนหนึ่งคุณผู้ชมนะครับดูเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเออก็ทำให้ดูน่ารักสบายตาแล้วก็เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นคุณผู้ชมนะครับรวมถึงตัวละครอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่น
万物の成長はすべてあたしにかかってるよ。
หัวโต โอ้โห จากเป็นคุณลุงปะแก่ๆผมยาวอันนี้แบบเป็นนอนน่ารักหัวเขียวมาเลยนะครับนี่ก็เป็นนักฮิวอยู่แล้วนะครับผมก็ปั้นมานี่เปิดได้โคตรดีใจเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็อีกมากมายเลยนะครับที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยสะสมแล้วก็เลือกมาใช้กันนะครับดูดิขงเบ้งเงี้ยโอ้โหเป็นพี่แว่นผมน้ำเงินอย่างหล่อนี่ยู
天気を伺い知る。すべては我が計算通り。
อาร์ ด้วยนะครับผมอยากได้มากแต่ว่ายังเปิดไม่ออกนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวเลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay นิดนึงนะครับก็ในหน้าหลักเนี่ยนะครับมีเมนูเยอะมากเลยนะครับหลักๆเนี่ยเราจะไปที่เมนูรบนะครับด้านขวาเป็นตีกลองศึกโอ้โหลั่นกลองชัยไปนะครับแล้วก็จะมีผังเมืองอย่างนี้นะครับคือเกมนี้เนี่ยโหมดการต่อสู้หลักๆนะครับที่เราจะได้เล่นเยอะๆเนี่ยคือหนึ่งการตีเมืองนะครับโดยที่การตีเมืองเนี่ยจะเป็นการยึดเมืองนะครับสีฟ้าเนี่ยคือผมเนี่ยตียึดมาแล้วเยอะเลยนะครับแล้วก็ผมสามารถที่จะไปตียึดเมืองเพิ่มได้ด้วยนะครับเพื่อขยายอาณาเขตตัวเองออกไปนะครับแล้วก็ยิ่งยึดเมืองเยอะเนี่ยนะครับจะยิ่งได้รับ buff ด้วยนะครับแล้วก็ได้ทรัพยากรอีกเยอะเลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะผมขอลองมาตีเมือง ฉายสร้างดูซินะครับว่าผมจะรอดไหมนะครับโอ้เจอ ยู อาร์ จิวยี่ด้วยนะครับผมขอลองหัวสักตั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะวิ่งมาครับขี่ม้าศึกไปอ่ะทีนี้
あの、治療は私に任せて。
จะเป็นการจัดทีมนะครับโดยที่ทีมเกมนี้จะมีขุนพลเนี่ยลงได้อยู่ที่ หก ช่องนะครับแล้วก็มีกองทัพหลังเนี่ยนะครับเป็นตัว support ในการสู้นะครับหนึ่งอัตราขุนพลแล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะครับจะเป็นพวกเครื่องศึกนะครับพวกเครื่องยิงธนูเอยอะไรเอยก็สามารถเอามาลงได้นะครับเราสามารถที่จะกดเพิ่มทั้งหมดได้เลยนะครับเขาจะ run ตามค่า ซี พี มาให้แบบนี้นี่เลยครับอ๋อ เจอจูล่งกับเตียวหุยผมอ่ะเอาเป็นทัพหน้าเลยนะครับแล้วก็ให้เอ่อหัวโตกับน้องซับเนี่ยอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ damage อยู่ตรงกลางแล้วกันคุณผู้ชมนะครับนี่เราสามารถเลือกลงได้นะครับรวมถึงมีเขต combo ด้วยคือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยทำการลงขุนพลนะครับที่มันมี synergy ร่วมกันนะครับผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวพันกันก็จะมี combo พิเศษนะครับเป็น skill เสริมให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกลยุทธ์นะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกนะครับกลยุทธ์ไปได้นะครับอ่ะกดดูเนี่ยนะครับจะเป็นการวางผังนะครับอย่างเช่นอันแรกสุดเนี่ยจะเป็นกลยุทธ์เกล็ดปลานะครับผังนี้จะได้เป็นแนวหน้าเนี่ยได้ defense เพิ่มนะครับแถวกลางได้ cri นะครับแล้วก็แถวหลังได้เพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะเป็นรูปกรวยเอยนะครับรูปปีกนกนะครับฟ้าดินเป็นหนึ่งพยัคฆ์จันทราเนี่ยสังเกตว่า buff แต่ละอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันคุณผู้ชมก็สามารถใช้กลยุทธ์เหล่านี้นะครับในการจัดทีมเพื่อที่จะทำให้เกิดความได้เปรียบในการต่อสู้ได้คุณผู้ชมนะครับแต่ว่ามันต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมเองก็ยังมีแค่เกล็ดปลาอยู่นั่นเองนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็สามารถกดรบไปเลยครับออกศึกไปเลยโยโย่วู้
痛くない、痛くない。あたし。
มาเลยครับเริ่มสงครามนี่เลยครับก็จะเป็นการต่อสู้แบบ auto นะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะจ่าย skill นะครับโดยใช้เกจค่าความโกรธนะครับของตัวละครเนี่ยนะครับเมื่อทำ action นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับด้านล่างเนี่ยสีส้มก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีเกจพิเศษตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยกด skill ตรงนี้นะครับสามารถที่จะใช้พลังพิเศษได้นะครับเป็นการ combo ของเหล่าตัวละครที่ลงทับคู่กันนะครับนี่เห็นไหมยิงไปจู้ๆนะครับนี่อ่ะเตียวหุยผมเต็มเนี่ยกดเออแทงเข้าไปติดมึนด้วยนะครับปั๊บเข้าให้นะครับบอกเลยว่าเตียวหุยกับจูล่งผมเนี่ยตัวแบกนี่ครับมาแล้วครับโอ้โหดูมีหัวใจด้วยน่ารักเวอร์มาเลยครับเออคู่กันนี้ไปเลยครับกด
守ることが私の使命。
skill ตูมจูล่งคือแบบโคตรอลังการคือจอสั่นนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยสามารถที่จะกด auto แล้วก็กด speed เพิ่มได้คุณผู้ชม
病気回復。
นะครับเพื่อให้ตัวละครเนี่ยสามารถเล่นแบบ auto ได้นะครับนี่จะมีพวก skill พิเศษนะครับจากการปลดล็อกสายสัมพันธ์คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดลงทับเนี่ยที่มัน synergy ร่วมกันก็จะมี skill พิเศษให้ใช้ด้วยนะครับกดเร่ง speed ได้ด้วยนะครับโอ้มาแล้วฉากบอสมาแล้วครับโอ้โหน่าจะฟัดกันน่าดูไม่กอดเขาถึกมากไปเลยครับกระบี่หวนคืนนี่ตีหมูไปครับ
怖いものなんてないわ。ててるて。
อุ้ยแต่เจ็บมากฮิวไปครับหัวโตผมฮิวได้ไงโมเอะโคตรๆนะหัวโตน่ารักนะครับโอ้โหตัวแท้งเขาโคตรถึกเลยคุณผู้ชมนะครับผมก็ยังอัดอยู่ครับพุ่งกระหน่ำแต่ผมมาเยอะกว่าตุ้มโอ้ยโดนกระเด็นเตียวหุยสู้ๆเออแทงเข้าไปได้อยู่ครับจูล่งเออโจมตีหมู่ มันจะตายแล้วนะโอ้ย stun สวยครับผมจังหวะนี้ฮิวครับโอ้ยแต่เตียวหุยผมเอ๊ะล่วงไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับจูล่งสู้สู้จูล่งสู้ตายโอ้โหดูซูมาอี้มันโหดมากโนใจเย็นโอ้โหระเบิด ยังได้อยู่ครับ ผมเคลียร์แนวหน้าได้น่าจะตีแนวหลังได้โอ้โหโคตรลุ้นอันนี้มัน ยู อาร์ เลยมันเลยยากเลยครับผู้หญิงจกกกฮิวหมูครับผมนี่ฮิวโคตรแรงบอกเลยเอาละครับแนวหน้าตายถึงเวลาไอ้พวกแนวหลังตีแรงมากใช่ไหมแนวหน้าเจ้าไม่อยู่แล้วนะฟาดเข้าไปครับตัวแทงผมสองตัวฟาดเข้าไปครับสาย
守ることは私の使命よ。
damage ถึงหลอดแล้วยิงธนูจู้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 ตัวฟรีเยอะมากคุณผู้ชมโอ้โหมาครับสาวงามถล่มเมืองนี่เป็นการตีหมู่ครับโอ้ยเขาก็ตีเอาดิโอ้ยดูจูลงผมฟาดอย่างโหด
生成命令回復。
หิวครับหิวเยอะหิวเยอะจูลงจะตายแล้ว <laughs> หิวเยอะไว้สุมาอี้ไม่เหลือแล้วจะตายแน่นอนเฮ้อโดนรุมยิงโอ้โหบูชยันเตียวหุยไปหนึ่งตัวเรียบร้อยครับชนะชัวร์แบบนี้ชนะชัวร์
私の無知が恋しいってことね。
เออไฟเข้าไปเหลือตัวเดียวแล้วปั๊บเข้าให้ตุบตับตุบตับเอ้ยจะอับปะเชย ตอนแรกเนี่ยเมืองเนี้ยผมยึดไม่ได้เว้ยแล้วผมหัวร้อนมากนะครับเพราะว่ามันเก่งผมไปอัพตัวมาแล้วว้าวมือยึดเมืองนี้ได้แล้วคุณผู้ชมครับนี่ประลองสำเร็จก็จะได้เป็นพวกเหรียญเงินนะครับแล้วก็มีพวกของอัพพลังฮีโร่ด้วยคุณผู้ชมนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับเนี่ยเมื่อกี้เราปีเทปอ่ะอ่ะทีนี้ผมก็จะยึดเมืองเพิ่มได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะครับซึ่งมันได้เยอะมากนะครับแล้วมันได้เพชรด้วยคุณผู้ชมไข่ทองคำเนี่ยจะเป็นเหมือนเพชรที่เราเติมเงินนะครับซึ่งเราสามารถที่จะฟาร์มเมืองแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำการเก็บเพชรไปเปิดกาชาได้โคตรดีครับดีมากๆนะครับอ่ะนี่คือการยึดเมืองนะครับซึ่งเมืองที่ยึดมาแล้วเนี่ยนะครับก็มีโอกาสโดนตีคืนจากผู้เล่นอื่นได้เช่นกันนะครับเราก็จะมีเครื่องหมายตกใจอยู่แบบนี้นะครับเราก็ต้องไปแก้ไขสถานการณ์นะครับบางอย่างเนี่ยก็จะเป็นการขุดคริสตัลนะครับผมนี่แล้วก็ได้รับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอีเวนต์อื่นๆอย่างเช่นอันนี้นะครับรถขนเสบียงของเราเนี่ยนะครับโดนโจรชาวเขาดักปล้นนะครับก็ต้องเข้าไปสู้นะครับเพื่อแก้ไขสถานการณ์คุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งโหมดนะครับที่เราจะได้เล่นเยอะมากๆไม่แพ้กันนั่นก็คือส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับนี่คุณผู้ชมซ้ายล่างนี่เลยจะมีเมนูเนื้อเรื่องอยู่นะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นตำนานของสามก๊กนะครับที่ถูกเล่าขานกันมาตลอดนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องไหนให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้เสพไปด้วยนะครับบอกเลยว่าเพลิดเพลินมากๆนะครับเพราะว่ารอบนี้เขาเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเป็นการ์ตูนแล้วก็เป็นโมเอะมากขึ้นมีเสียงพากย์ญี่ปุ่นด้วยโคตรดีนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เล่นมาถึงบทแปดแล้วนะครับก็จะมีพวกศัตรูนะครับที่ต้องเจอนะครับเนี่ยพวกลิโป้ก็เท่คุณผู้ชมเกมนี้ลิโป้เท่มากดูดิโอ้โหอลังการมากเป็น ยู อาร์ ด้วยอยากได้เหลือเกินนะครับแล้วก็มีตัวอื่นนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นเตียวเซียนนะครับตัวนี้แจกฟรีด้วยคุณผู้ชม login นะครับแป๊บๆก็ได้แล้วเจ็ดวันเองคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็
挑戦は自由ですが、君主様の心を自由にしてはいけないのですわ。
login มาหกวันแล้ว ขาดวันเดียวพรุ่งนี้ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็มีพวกต่างโต๊ะนะครับนี่เลยครับเป็นพี่อ้วนคนเดิมนะครับผมก็วุ่นวายกันทั้งตระกูลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีพวกวัตถุดิบที่ drop นะครับอย่างเช่นอันนี้จะเป็นของที่เราใช้อัพตัวละครสีฟ้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับแล้วก็มีพวกกล่องรางวัลให้ด้วยเราสามารถที่จะดูบทอื่นๆได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบทที่เราผ่านมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีพวกเนื้อเรื่องต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นบทที่เราเนี่ยยังไปไม่ถึงนะครับก็สามารถที่จะดูล่วงหน้าได้นะครับว่าเฮ้ยในเรื่องหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ยกองกำลังม้าขาวเนี่ยเจอกับจูล่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถดูได้นะครับอ่ะว่าแล้วผมกดเข้าบทไปเล่นให้ดูกันครับผม let's go นี่ครับมาแล้วนะครับซึ่งด่านเนี่ยก็จะมีการเก็บนะครับดาวตามด่านเพื่อปลดล็อกรางวัลด้วยคุณผู้ชมนะครับเนี่ยผมก็ กวาด สาม ดาวมาเรียบเลย คือตอนแรกเนี่ยผมติดด่านนี้นานมากนะครับ แล้วก็พอดีปลดเลเวลนะครับ แล้วก็ลงตัวละครเพิ่มได้ก็เลยกวาดเรียบเลยครับผมนะฮะ ระหว่างทางเนี่ยเราจะมีกล่องให้เก็บด้วยนะครับ ซึ่งเป็นของรางวัลประจำทางเนี่ย มันมีเพชรให้ด้วยคุณผู้ชมนะครับ เอาเพชรฟรีๆนะไปเปิดกาชาโคตรดีนะครับ แล้วก็มีรางวัลสะสมดาวนะครับที่คุณผู้ชมจะได้รับนะครับ แล้วก็มีเศษตัวละครให้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นของซุนฮูหยินนะครับ เป็นตัวฟรีที่เกมแจกมาตัว damage นะครับที่ผมยังใช้อยู่เลยคุณผู้ชมนะครับ ก็สามารถเล่นมาเรื่อยๆได้อ่ะผมลองดูด่านนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ด่านอ้วนพริ้วนะครับ นี่เลยครับ เป้าหมายก็คือกำจัดขุนพลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้ หก Energy นะครับ จะเป็นรูปสายฟ้าแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ drop อะไรบ้างก็สามารถดูได้นะครับ อันนี้เป็นเซตสีฟ้าที่ใช้อัปเกรดฮีโร่นะครับ แล้วก็รวมถึงน้ำยาอัปเกรดด้วยคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ว่าแล้วลองไปท้าทายกันเลยนะครับ แล้วก็ผมใช้ทีมหลักผมนี่แหละนะครับ ลุย let's go
守ることは私の使。
มาแล้วนะครับ เริ่มสงครามนี่นะครับ ซึ่งด่านเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่ามันจะยากไปเรื่อยๆนะครับ บางทีเนี่ยเล่นไปสักพักเนี่ยเริ่มจะติดด่านแล้วนะครับ เออ ตัวละครสู้ไม่ไหวเอย แท้งเอาไม่อยู่เอย ก็
守ることは
ต้องแวะไปฟาร์มบ้างนะครับแล้วก็อัปเกรดตัวละครนะครับ
私の使命よ。
ซึ่งเกมเนี้ยระบบอัปเกรดตัวละครง่ายมากคุณผู้ชมและเข้าใจง่ายมาก บอกเลยเป็นเกมมือถือที่เล่นเพลินมากๆนะครับ ผมเองก็เล่นไปแล้วประมาณหกวันเนี่ย พรุ่งนี้จะได้ตัวแดงอีกตัวแล้วนะครับ เกมนี้แจกเยอะมากเช่นกันคุณผู้ชม แล้วก็เพชรก็หาง่ายนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกาชากันด้วยนะครับ นี่ฟาดเข้าไป โอ้โห จูล่งผมนี่เพิ่งทำมาเลยครับ ลงทีมมาตัวโคตรแบกนะครับ สุดยอดนะฮะ สมกับเป็นพระเอกจริงๆนะครับ จัดไปครับ ผมมีหนุ่มหล่อสองคนนะครับ เกียวหุยกับจูล่งนำหน้านะครับ แล้วก็มีสาวๆนะคุมหลังเนี่ยสี่คนเลยนะครับ เอาจริงผมชอบหัวโตมาก <laughs> หัวโตในเวอร์ชันนี้โมเอะโมเอะนะครับ โอ้โห เป็นน้องหัวเขียวน่ารักสุดๆนะครับ จะหมดแล้ว นี่กระบี่หวนคืน นี่ครับเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการนะครับ โทะทะโทะทะเข้าไป ตายสิ น้องรัก เฮ้ย ยังอีก นี่ยิงเหรอ มาแล้วครับ คือถ้าเกิดเราเคลียร์ อ่า พวกเนี่ยตัวละครใน map หมดพวกขุนพลเนี่ยจะเจอกับตี้หลักนะครับที่ประจำด่านอยู่นะครับเนี่ยมาแล้วครับห้าตัวครับ โอ้โห ดูครับ อลังการงานสร้าง โอ้ อันนี้ก็เจ็บอยู่เหมือนกัน เออฟาดเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดมีขุนพลตายเนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้สามดาวคุณผู้ชมนะครับ ก็ต้องพยายามนะครับ ยื้อขุนพลตัวหลักไว้ด้วยนะครับ ไม่ให้พวก เอ่อ แท้งตายหรือว่าแนวหลังเราตายนะครับ นี่ฮะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เกียวหุย ระวัง ฮิว โอ้โห เป๊ะมาก บุ๊บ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 ขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมา แต่ว่าเหมือนเกียวหุยจะไม่ไหวแล้ว เกียวหุยสู้สู้ ฮูหยินจกกกฮิว สวย โอ้โห สุดยอด เอาละครับ น่าจะรอดอยู่ น่ารอดอยู่ เกียวหุยผมมาครึ่งหลอดแล้ว แล้วคือดูดิ เสียงเป็นภาคเป็นญี่ปุ่นน่ะ คือแบบ อื้อหือ อลังการมาก เหมือนแบบดูอนิเมะไปด้วยนะครับ อนิเมะเวอร์ชันสามก๊กนะครับ โมเอะสุดๆนะฮะ จัดไปครับ ตีมัน เออ ฟาดเข้าไป
守ることは
มาครับ เจอ
私の使命よ。
สาวงามถล่มเมือง โบ๊ะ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 เข้าไปครับ เอื้อ มันผ่าใส่ตัวตัวซับผมข้างหลังนะครับ เออ ฟาดเข้าไปสุดท้ายเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวตัวนี้มันเหมือนตัวเมื่อกี้ที่ผมตีเลยนี่หว่า
妙計回復。
ตัวนี้มัน นี่แน่เจอยิงตอร์ปิโดด้วยคุณผู้ชมนะครับ สาวธนูของผมนะครับ อ่ะ โอเค ผ่านแล้ว เออ เจ้าตามมาสิตาเข้ามา เออ มาแล้วว่ะ ต่างโต๊ะมันล่อซื้อผมได้เลยครับผม อ่า ชนะแล้ว สาม ดาว เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูระบบนะครับ อัปเกรดตัวละครกันบ้างนะครับ ซึ่งมันไม่ยากและเข้าใจง่ายมากๆคุณผู้ชมนะครับ ให้มาที่ล็อบบี้หลักของเรานะครับ แล้วก็มาที่เมนู ขุนพลตรงนี้เลยนะครับซึ่งจะมีปุ่มอัปเกรดอยู่นะครับกับขุนพลที่เรามีอยู่แล้วในตอนนี้นะครับกดที่ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับสมมติว่าผมกดหัวโตปุ๊บนะครับมันจะ list นะครับตัวละครที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับตอนนี้มานะครับการอัปเกรดเนี่ยก็จะไล่อัปเกรดไปเลยนะครับตั้งแต่เกรดนะครับแรกสุดที่เราได้มาจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ไล่มาจะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งมันจะใช้นะครับวัตถุดิบปลุกพลังตามสีเลยคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับก็จะใช้ สาม อย่างนี้เป็นพระจันทร์เป็นดาวแล้วก็เป็นกลมๆเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดของครบกดอัพขั้นครับแค่นี้
私の実力がさらに上がった。
ปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นเขียวบวกหนึ่งนะครับแบบนี้เป็นต้นเนี่ยตันหกผมก็จะบวกหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็บวกสองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขึ้นสีอัพ rank นะครับซึ่งตัวละครทีมหลักผมเนี่ยก็ขึ้นสีฟ้ากันมาหมดแหละนะครับอย่างเช่นผมจะอัพจูล่งเนี่ยตอนนี้บวกสองใช่ไหมนะครับเนี่ยผมขาดอันนี้อยู่อันนึงนะครับผลึกกลมฟ้าอ่อนนะครับก็สามารถที่จะไป auto ด่านนะครับไปกวาดล้างเพื่อที่จะนำเอ่อพวกทรัพยากรเนี่ยนะครับมาอัปเกรดได้อย่างเงี้ยผมผ่านแล้วสามดาวปุ๊บกดกวาดล้างได้เลยครับผมนี่กวาดล้างปั๊บ ได้ของมาอย่างนี้มาแปดชิ้นคือมัน drop เยอะมากทำง่ายมากคุณผู้ชมนะครับเล่นโคตรง่ายเลยนะครับถือว่าดีมากอ่ะเห็นไหมไปกวาดล้างมารอบเดียวนะครับได้แล้วนะครับแต่ว่าทีเนี้ยผมเนี่ยยังติดเรื่องเลเวลนะครับซึ่งการอัปเกรดตัวละครเนี่ยจะมีเลเวลกำกับอยู่ด้วยว่าการอัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยนะครับจะต้องการเลเวลของตัวละครเท่าไหร่นะครับซึ่งเลเวลตัวละครเนี่ยจะอัพได้สูงสุดเท่ากับเลเวล ไอ ดี ของเรานะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะครับก็ต้องไล่อัพตัวอื่นไปก่อนนะครับเนี่ยอย่างหัวโตเนี่ยกับจูล่งผมเนี่ยบวกสองสีฟ้าและนะครับถ้าเกิดเป็นตัวอื่นละเป็นเตียวหุยอันนี้สามสิบเอ็ดใช่ไหมนะครับแล้วก็ซุนฮุหยินอ่ะผมจะลองอัพซุนฮุหยินดูนะครับก็ต้องทำการอัพเลเวลหลักก่อนนะครับตอนนี้เลเวลยี่สิบสี่ใช่ไหมนี่เราก็ใช้พวกไอ้ก้อน อี พี เนี่ยนะครับในการกดเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับคือมันเริ่มมันขึ้นง่ายมากครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดค้างก็ได้นะครับมันจะกินนะครับอ่ะโอเคถึงยี่สิบเก้าแล้วนะครับพอดี ไอ ดี ผมเนี่ยยังเลเวลยี่สิบเก้าอยู่ยังไม่สามสิบก็เลยอัพไม่ได้นะครับก็ต้องทำการดูเลเวลตัวละครด้วยนะครับว่ามันถึงหรือเปล่านะครับนี่ผมก็ติดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถไปอัพทีมของตัวละครตัวอื่นได้อ่ะสมมติว่าทำตันหกแล้วกันนะครับก็ต้องทำการอัพเลเวลก่อนนะครับเนี่ยกดไปปุ๊บนะครับเลเวลหกเลเวลแปดนะครับแล้วก็ไปฟาร์มของมาขาดพระจันทร์ใช่ไหมผลึกจันทร์เขียวก็ไปที่ด่านที่เราผ่านแล้วนะครับแล้วก็ดูเนี่ยฮะว่าด่านนี้ drop หรือเปล่าครับกดกวาดล้างได้เลยครับผมนี่กดมาสี่อันปุ๊บนะครับพอยังอีกสี่อันก็ได้นะครับผมกดอีกทีนึงจึ๊บเอานี้ได้หกอันโอ้โห drop โคตรเยอะนะครับ very good นะครับแล้วก็เมื่อทุกอย่างพร้อมเนี่ยกดที่อัพขั้นนะครับมันก็จะขึ้น
私の実力がさらに上がった。
เนี่ยเป็นบวกสองแล้วนะครับแล้วก็อัพไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อเลื่อนขั้นตัวละครและพลังมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมากแล้วก็เกมนี้สามารถอัพดาวได้ด้วยนะครับดาวเนี่ยสามารถอัพได้นะครับโดยการเข้าที่เมนูทางขวาอันที่สามนะครับจะมีขึ้นว่าอัพดาวอยู่นะครับโดยที่ดาวเนี่ยยิ่งปลดตัวละครก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับอย่างเช่นซุนฮูหยินผมเนี่ยสามดาวแล้วนะครับซึ่งเกมมันแจกนะครับแล้วก็แจกเศษให้เยอะมากนะครับรวมถึงอย่างอุยซี่เนี่ยผมก็มีอยู่หกสิบเศษคุณผู้ชมนะครับอย่างเยอะเลยก็สามารถปลดล็อกดาวได้นะครับเนี่ยกดอัพดาวปุ๊บเสีย ห้าหมื่น นะครับโชะนี่เลย
さあ、研究の成果を見せる時が来たわ。
นะครับมันก็จะขึ้นมาแล้วนี่ค่าพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากด้วยแล้วก็เมื่ออัพดาวเนี่ยเขาจะปลด skill ใหม่ด้วยคุณผู้ชมนะครับนี่ก็อัพได้นะครับต่อไปใช้ห้าสิบเศษผมก็ไม่พอแล้วต้องไปเก็บเพิ่ม นะครับการอัพ skill เกมนี้ง่ายมากครับคือมันจะมีแต้ม skill ให้เราใช้ซึ่งแต้ม skill เนี่ยจะมีไม่จำกัดเลยนะครับแต้ม skill เมื่อใช้นะครับอ่ะผมลองอัพสักทีหนึ่งแล้วกันปล่อยลำแสงครับจึ๊บเห็นไหมพอใช้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีเวลาการ regen นะครับของแต้มอยู่เกมนี้เพียงแค่รอเวลาคุณผู้ชมครับแต้ม skill ก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างฟรีๆเลยง่ายมากๆครับอย่างเงี้ยมันเต็มที่ ยี่สิบ แต้มใช่ไหมผมอัพปุ๊บเนี่ยมันก็เหลือ สิบเก้านะครับห้านาทีเพิ่มหนึ่งนะครับแล้วก็เอาแต้มเนี่ยไปอัพ skill กับผมนี่เลยนี่ผมมี skill heal อันใหม่เพิ่มขึ้นแล้วนี่ครับเนี่ยอัพไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเลเวล skill สูงสุดเนี่ยก็จะเท่ากับเลเวลของขุนพลนั่นเลยคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยผมเวลยี่สิบเก้าใช่ไหมก็อัพได้นะครับอ่ะอันนี้แต้มหมดแล้วนะครับสามารถเอาเพชรไปแลกได้แต่ว่าไม่ต้องคุณผู้ชมครับรอเวลาครับผมเดี๋ยวแต้ม skill ก็รีมาเองนะครับแล้วก็ไล่อัพ skill ให้ขุนพลของเราไปนะครับก็จะทำให้มันเก่งขึ้นด้วยคุณผู้ชมนะครับนี่คือแนวทางการอัพตัวละครเกมนี้ซึ่งง่ายมากและเข้าใจไม่ยากเลยนะครับตัวละครเนี่ยจะบอกสังกัดด้วยนะครับอย่างเช่นหัวโตสังกัดอิสระนะครับผมเนี่ยม้าหยุนลู่นะครับอุยซีเป็นจกก๊กนะครับผมเตียวหุยจกก๊กนะครับแล้วก็จูลงจกก๊กก็จะอิงตามประวัติศาสตร์นั่นแหละนะครับแล้วก็มีพวก role ด้วยตำแหน่งนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นสายตีประชิดตำแหน่ง tanker นะครับหรือว่าป้องกันนะครับอันนี้ก็เป็นสายตีประชิดนะครับตำแหน่งบู๊นะครับเป็นขุนพลสาย damage นะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นนะครับอันนี้เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับสายบู๊เหมือนกันก็คือเป็น damage จากแถวหลังนะครับแล้วก็มีพวกบุญนะครับบุญก็คือตัว support นะครับที่เราใช้พวก heal นะครับแล้วก็ buff อะไรอย่างนี้เป็นหลักเป็นต้นอันนี้ก็ tanker นะครับม้าหยุดลู่เป็นตัวฟรีที่เกมให้มาเช่นกันแล้วเกมนี้มีแฟชั่นด้วยนะครับนี่เลยกดแฟชั่นก็ได้นะครับคือแฟชั่นเกมนี้น่ารักมากคือแต่ละตัวแบบโอ้โหแต่งตัวน่ารักนะครับนี่แล้วก็จะมี option พิเศษให้ด้วยนะครับเนี่ยมีเยอะมากคุณผู้ชมดูดิเตียวหุยคือแบบมาเป็นชุดคริสต์มาสเลย Little Deer นะครับเนี่ยมีหมดเลยครับนี่ชุดคริสต์มาสก็มีครับจูล่งนี่ตัวอวยคุณผู้ชมครับมีชุดอย่างเยอะเลยมีชุด Dark Knight นะครับแล้วก็มี Blue Knight ด้วยนะครับดูดิแต่งตัวอย่างเท่ครับผูกไทนุ่งกางเกงขายาวด้วยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จากเด็กเกาะเนี่ยกลายเป็นกระต่ายใช่ไหมน่ารักมากนะครับดูขงเบ้ง oh my god อลังการมากขงเบ้งผมนะครับแล้วก็มีขุนพลอีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมนะครับมีพวก skin เนี่ยให้สะสมเยอะเลยคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้เล่าปี่นะครับดูดิโอ้โหดาบเดิมมีกบด้วยเห็นไหมน่ารักนะครับมีกบมีอะไรเนี่ยเห็นไหมเออมีตัวละครเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสะสมมาเล่นกันได้นะครับอ่ะนี่คือระบบการอัปเกรดตัวละครนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ขุนพลเราเก่งขึ้นนะครับก็คืออุปกรณ์นั่นเองคุณผู้ชมนะครับอุปกรณ์เนี่ยเป็นการอัปเกรดนะครับผมคือเกมนี้ไม่ต้องหามาใส่ให้วุ่นวายคุณผู้ชมอุปกรณ์เนี่ยมีฝังอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำการอัพขั้นแล้วก็ตีบวกไปเรื่อยๆนะครับที่จะทำให้อุปกรณ์เนี่ยมันเก่งขึ้นอุปกรณ์เกมนี้ก็จะมีอยู่หกส่วนด้วยกันหลักๆนะครับก็คือฝั่งซ้ายเป็นอุปกรณ์ธรรมดาสี่ช่องคืออาวุธนะครับกางเกงเสื้อแล้วก็รองเท้านะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นประดับคุณผู้ชมนะครับอย่างที่บอกนะครับเกมนี้ไม่ต้องหาของนะครับเพียงแต่ว่าเราหาอุปกรณ์อัปเกรดมาก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ต้องเก็บเลเวลให้สูงๆนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกการอัปเกรดในขั้นถัดไปนะครับอ่ะอย่างเช่นผมมาที่เตียวหุยผมนะครับนี่ฮะกางเกงเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดจะอัพเพิ่มเนี่ยต้องเวลสามสิบสองนะครับซึ่งผมเนี่ยยังไม่ถึงนะครับก็ต้องเก็บเลเวลหลักไปก่อนแล้วก็อัพเวลตัวละครตามไปด้วยนะครับ อ่ารองเท้าเนี่ยเห็นไหมรองเท้าเนี่ยผมยังเป็นสีเขียวอยู่ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ครับโดยใช้ใบนี้นะครับเป็นใบม้วนเขียวนะครับกดอัพขั้นจ่าย หมื่นห้าพัน ครับปุ๊บเข้าให้นี่ฮะก็อัปเกรดขึ้นได้คือง่ายมากนะครับอัปเกรดปุ๊บเนี่ยต้องตีบวกด้วยนะครับกดอัพทีเดียวก็ได้นะครับโดยที่ใช้จ่ายเงินในเกมแล้วมันก็จะแสดงนะครับว่าขั้นต่อไปเนี่ยต้องใช้อะไรอัพบ้างแล้วก็ใช้เลเวลเท่าไหร่ในการอัพคุณผู้ชมก็เหมือนเดิมครับกดที่บวกนะครับถ้าเกิดไม่พอเนี่ยแล้วก็ไปทำการ auto ด่านนะครับนี่เลยกวาดล้างครับถ้าเกิดผ่านแล้วกดกวาดล้างปุ๊บเข้าให้นะครับแล้วก็ได้ของมาแค่นี้ง่ายมากคุณผู้ชมนะครับเล่นง่ายสบายๆเลยนะครับแล้วก็ได้ของถึงปุ๊บเนี่ยก็รอเลเวลนะครับในการปลดด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกประดับเนี่ยนะครับมันจะใช้ตัว อี เอ็กซ์ พี พิเศษนะครับเป็นผลึกฟ้าดินเนี่ยนะครับในการอัพนะครับกินเพื่อเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เข้าไปคุณผู้ชมนะครับนี่ใส่ไปห้าก้อนนะครับแล้วกดอัพเลเวลเลยครับผมจิ๊บเข้าให้อัพไปครับนี่ก็จะได้อัพเลเวลมาเป็นหกเต็มสิบและอันนี้บวกเลือด สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นก็สามารถที่จะอัพอุปกรณ์นะครับพวกเนี้ยตามขึ้นไปได้ด้วยนอกจากการอัพขั้นอุปกรณ์แล้วนะครับยังมีการปลุกพลังอุปกรณ์ด้วยคุณผู้ชมนะครับกดไปที่เมนูล่างนี่เลยนะครับการปลุกพลังอุปกรณ์เนี่ยทำให้ได้ค่า status นะครับของอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆเนี่ยเพิ่มขึ้นและยังปลดล็อกนะครับสถานะพิเศษให้ด้วยนะฮะอย่างเช่นรองเท้าเนี่ยเห็นไหมนะครับปลุกพลังเนี่ยขึ้นมาหนึ่งดาวเลือดจาก หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยขึ้นมาเกือบ สองพัน นะครับแล้วก็ defense ขึ้นมานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแถมยังปลดล็อก defense เพิ่มไปถึงหนึ่งร้อยด้วยนะครับโดยต้องใช้นะครับตัวของจิตนะครับในการปลดล็อกก็ต้องไปหามานะครับจากกาชาอุปกรณ์หรือว่าร้านค้าก็ได้นะครับมีจิตปุ๊บนะครับแล้วก็มีของอัพอย่างหินดาวเนี่ยก็สามารถเอามากดปลุกพลังได้เลยครับผมจิ๊บเข้าให้นี่ปลุกมาแล้วหนึ่งดาวนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นโอ้โหผมบอกเลยเตียวหุยผมเนี่ยอัพให้ขนาดนี้นะครับเป็นแท้งชั้นยอดอย่างแน่นอนนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดตัวละครนะครับโดยการเพิ่มพลังอุปกรณ์ได้เช่นกันนะครับผมและเกมนี้เนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นกิจกรรมเติมครั้งแรกผมเติมไปแล้วอันนี้ครับคือเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับได้จูโล่งมาฟรีหนึ่งตัวซึ่งผมเอามาแล้วเรียบร้อยนะครับที่เห็นผมใช้นั่นแหละ
気持ちだけで一体何が守れるんだ。
นะครับแล้วผมเติมไปเยอะมากคุณผู้ชมเติมไปยี่สิบเก้าบาทนะครับได้จูโล่งมาแล้วตัวแบกผมเลยนะครับแล้วก็มีพวกแพ็กเกจอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็อันนี้มีมีแจกเหล้าปี่ด้วยโอ้ my god
民心 を得る者こそが
นะครับอยากได้มากโคตรเท่ได้ดาบอลังการงานสร้างนะครับดูดิมีกบด้วยนะงงเลยมีกบมายังไงนะครับก็เป็นสายบุญนะครับผมแล้วก็เป็นสายโจมตีประชิดด้วยของโจกกนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะมารับได้เช่นกันนะครับรวมถึงตัวแจกฟรีก็มีนะครับโดยที่ให้มาที่โบนัส
天下を守るんだ。
login นะครับแล้วก็เจอกับอันนี้เลยคุณผู้ชมนะครับเตียวหุยเนี่ยจะได้จากการล็อกอินวันที่สองคือเล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับแล้วก็มีตำรารบให้ด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเตียวเซียนคุณผู้ชมนะครับโอ้โหดูดิแค่เห็นก็อยากได้มาใช้แล้วนะครับนี่เลยแจกวันที่เจ็ดนะครับซึ่งผมเนี่ยอยู่วันที่หกจะมาแล้วคุณผู้ชมนะครับได้จิตด้วยนี่นะครับได้จิตก่อนน้ำแข็งเอาไปอัพด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะได้เตียวเซียนแล้ว เอส เอส อาร์ โอ้ my god อย่างน่ารักเลยนะครับบลหึมมากคุณผู้ชมนะครับก็มารับ เอส เอส อาร์ ฟรีได้คุณผู้ชมเอาไปแบกทีมสบายๆจะพาไปดูเมนูอื่นนิดหน่อยนะครับก็จะมีเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทัพหลวงคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปอัปเกรดนะครับพวกทหารแล้วก็ลดรบได้นะครับที่มันอยู่แถวหลังสุดนั่นแหละนะครับในตอนที่ผมจัดทีมให้ดูนะนะครับนี่ก็จะมีพวกทหารโล่บางขั้นต้นนะครับนี่มีทหารธนูด้วยอ่ะผมใช้เป็นทหารดาบก็สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากใส่เป็นอะไรนะครับอ่ะสมมติว่าอยากเล่นทัพธนูก็อัปเกรดไปครับผมนี่ฮะอัปเกรดเสร็จปุ๊บเนี่ยกดอัพนะครับแล้วก็กดอัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับอัพขั้นตีบวกอัพขั้นตีบวกนะครับเกมนี้เข้าใจไม่ยากคุณผู้ชมนะครับนี่อัพมาแล้วนะครับปึ๊บเข้าให้โอ้ยมาแล้วว่ะฐานธนูผมบวกสองแล้วนะครับอัพไปครับผม โอ้ยจะขึ้นสีฟ้าแล้วต้องไปฟาร์มต่อนะครับหรือว่าจะเป็นนี่เลยก็ได้นะครับขั้นที่สามเนี่ยจะมีตัวใหม่ด้วยนะครับอยู่ที่เลเวลสามสิบห้าเองคุณผู้ชมนะครับแล้วก็อัพรถรบก็ได้เช่นกันนะครับที่มันอยู่แนวหลังสุดเลยนะครับนี่ฮะรถก็จะมีหลากหลายแบบเลยมีอยู่สี่อย่างนะครับแต่ว่าต้องปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็จะมีอีกเยอะเลยนะครับพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับให้เราเนี่ยได้เล่นสนุกกันไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์นะครับที่เอาไว้ฟาร์มเหรียญเงินนะครับหรือว่าจะเป็นขวด อี เอ็กซ์ พี ก็ได้นะครับอีเวนต์พิชิตชัยนะครับอันนี้เอาไว้ฟาร์มวัตถุดิบนะครับอัปเกรดอุปกรณ์นะครับแล้วก็มีล่าบอสด้วยคุณผู้ชมนะครับก็ได้วัตถุดิบล้ำค่ามากมายเลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับปะทะขุนพลนี่เจอกับขงเบ้งนะครับแล้วก็ได้ชิ้นส่วนตัวละครด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นกุยแกเอยนะครับหรือว่าเตียวหุยเอยนะครับแล้วก็มีฝึกฝนทัพนะครับแล้วก็มีฝึกไม่สิ้นสุดอีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสนุกกับคอนเทนต์ต่างๆได้นะครับอ่าแล้วก็มีพวกกิลเอยอะไรเอย arena เนี่ยก็มีให้เล่นเช่นกันนะครับเนี่ยมีกิลมี arena ด้วยนะครับแล้วก็ผมจะพาไปดูกาชาคุณผู้ชมนะครับนี่เลยกาชาปองนะครับอ่ะจัดไปครับนี่ตัว rate up เป็นหนานหัว oh my god เป็นตัวสาวเฉยดูครับในตู้เนี่ยมีเยอะมากคุณผู้ชมนะครับแต่ละตัวเนี่ยคือแบบเท่ๆหล่อๆสวยๆทั้งนั้นนะครับสมกับความโมเอะสุดๆนะครับเล่นเพลินสุดๆในบรรดาเกมสามก๊กแล้วคุณผู้ชมนะครับผมอ่ะโอเคตามนี้เลยนะครับผมลองจับอีกทีละกันรู้สึกว่าผมจะ rate up นะครับ
あたしの無知が恋しいってことね。
ครั้งนี้พอดีนะครับนี่เลย ฟาดเข้าไปครับฟาดเข้าไปนี่นี่เลยเป็นการหมุนหยินหยางครับแล้วก็
行くわよ。私の旗は必ず君主様に勝利をもたらすでしょう。
เฮ้ย เอส เอส อาร์ เลยเหรอ oh my god งงได้เตียวซีอ่ะอู้ตัวผู้หญิง เฮ้ย tanker แน่นอน โอ้โห อย่างนี้ต้องปลดเตียวหุยออกแล้ว โอ้ สุดยอด อะไรจะดวงดีขนาดนี้ซูโกยโอ้เอาว่ะคุณผู้ชมครับ นี่ก็สามารถที่จะกดนะครับเนี่ยเปิดกาชาเรื่อยๆได้นะครับ
あたしの無知がこあたすわよ。
ที่จะได้รับนะฮะขุนพลต่างๆมากมายก็สามารถหาได้จากอันนี้ก็ได้นะครับนี่เลย
あたしの無知あたすわよ。
กดทีหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยกดไปเรื่อยๆก็จะได้รับนะครับนี่การเปิดกาชานะครับไหนขอ
あたしの無知があたすわよ。
ลองอีกตัวนึงดิ เผื่อจะดวงดีอีกโอ้โหในคลิปนี้
あたしの無知がこあたすわよ。
ปกติผมเนี่ย เรียกได้ว่าดวงเนี่ยแทบจะไม่เข้าข้างนะครับ
うん、
ได้อีกแล้ว
お主がわらわの新しい君主か。
เฮ้ยถามจริงอันนี้ไม่การันตีด้วยได้ปู้เหรียญซือโอ้โหอะไรมันจะออกง่ายขนาดนี้ถามจริง oh my god ได้มาสองตัวเฉยอ่ะแล้วพอละผม happy แล้วโอ้ยผม happy แล้วขออีกดิขออีกดิ
あたしの無知があたすわよ。
เอาการันตีมาดิอยากรู้จะได้อะไรได้ ยู อาร์ ไหมมี ยู อาร์ ไหม
人間ではない、
เฮ้ย
鬼でもない私は君主様に引き取られて
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองตัวติดเลยเหรอได้กุยแกอีก
初めて寂しくないと感じました。
เฮ้ยผมอยากได้อะกุยแกเวอร์ชันนี้เท่มากเลยอะเฮ้ยขอบตาดำมาเลย emo มากลูก oh my god ถามจริงโอ้ยาวอย่างนี้เล่นยาวแล้ว
あたしの無知があたすわよ。
สบายเลยครับโอ้โหตอนนี้ เอส อาร์ ผมเต็มคลังนะได้แฮหัวเอียนหัวหล่อจังอะนะครับ
あたしの無知が恋あたすわよ。
เอาจนการันตีอะดูดิ จะได้ตัวอะไรครับคุ้มโคตรโคตรเอียนสีเหรอแต่เป็นเศษนะเออถ้าเกิดดวงไม่ดีก็จะออกเป็นเศษถ้าเกิดดวงดีออกเป็นตัวละครนะครับมา
あたしの無知が恋あたすわよ。あたしの無知が恋あたすわよ。
รู้สึกว่าอะไรนี้การันตีแล้วป่ะ ขอดูหน่อย ชึบปุ๊บอ่ะยังเหรอ นี่ห้องตรงเหรอยังหล่อเลยอ่ะแล้วครับหนึ่งครั้งได้ขุนพลมาคุณผู้ชม
あたしの無知はこあたしはよ。
มาดูกันจะได้ ยูอาร์ หรือเปล่าครับผม ฟับเขาให้และปุ๊บปุ๊บ
君主様に出会うことが運命よ。
เอ้ยได้ไตเกี้ยว เอส เอส อาร์ ตัวนี้อยู่ตอนหน้าจอเข้าเกมด้วยคุณผู้ชมนะครับ เอ้ย สาวๆล้วนๆ โอ้ my god เรทดีอะไรเบอร์นี้ สุดยอด คุณผู้ชมครับ โอ้ my god ได้ตัวไปทำทีมอีกเต็มเลยนะครับ นี่คือกาชาเกมนี้บอกเลยว่า very good นะครับผมไหนขอลองดูขุนพลหน่อยโอ้โห เอาละครับผม ยาวเลยครับ ผมมีตัวให้ทำอีกบานเลยนะครับ อ่ะโอเค นั่นก็คือรีวิวเกมสามก๊กโมเอะนะครับที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ละกันนะครับ ก็หวังว่าจะชอบแล้วก็สนุกกันนะครับผม ใครที่อยากลองก็ Download ได้เลยนะครับ ผมวางคลิป Download ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับผม ก็ใครที่เล่นเซิร์ฟหนึ่ง add เพื่อนผมมาได้นะครับผม ก็ชื่อเดิม ad aof TV นะครับผมโหลดมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ก็แนะนำเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่ารักสนุกและก็เล่นง่ายบนมือถือนั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่รับชมครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่อ๊อฟด้วยกด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันนะครับจากเกมสามก๊กโมเอะได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าอู้วันนี้ฟินเว้ย